ต่อยเพื่อน แล้วสงสารเพื่อนไหมครับ คราวหน้าจะทำอีกไหมครับ ไม่ทำแล้วนะครับ เพื่อนชื่ออะไรครับ
ภู
ชื่อภู แล้วทำไม ทำไมถึงต่อยเขาครับ ทำมือดีๆครับ ทำไมถึงต่อยเขาครับ หืม
อืม
เล่นกันเฉยๆ แต่เล่นแรงไป ใช่ไหม คิมรู้ไหมว่าครูปิง ครูหาน ครูนัท ครูปอยที่เขาสอนมวยคิมเนี่ย เขาให้เราเรียนเพื่อที่ว่าให้เราไว้ป้องกันตัวนะครับ รู้ไหม ถ้าเกิดคิมอ่ะโตกว่านี้แล้วคิมไปต่อยคนอื่น เขาแจ้งความติดคุกนะลูก รู้ไหม ถ้าเกิดไม่มีใครทำร้ายเรา เราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เราก็อย่าไปทำร้ายคนอื่นเขา รู้ไหมลูก พ่อแม่เขาก็เสียใจ ถ้าใครมาต่อยคิมอ่ะ ป๊าก็เสียใจ รู้ไหม รู้ไหมครับ ถ้าวันนี้คิมกลับมาบ้านคิมปากแตกอ่ะ ป๊าก็เสียใจ รู้ไหม เดี๋ยววันนี้ป๊าพาคิมไปเซเว่น แล้วให้คิมซื้อขนมมาติดไม้ติดมือไป แล้วพรุ่งนี้คิมเอาไปให้ภูนะ รู้ป่ะ แล้วคิมบอกภูด้วยว่าภูเมื่อวานนี้เราขอโทษนะ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวป๊าจะส่งคลิปเนี้ยให้ครูประจำชั้นคิม เพราะว่าพ่อแม่เขาอะก็ต้องอยากรู้ว่าคิมอะสำนึกผิดหรือเปล่า รู้ไหม วันนี้ป๊าทำโทษคิมแค่คุกเข่านะ แต่ถ้าเกิดคราวหน้าถ้าคิมทำเพื่อนอีกนะ ป๊าปล่อยให้นี่นะลูก
ที่มาจากหัวใจ
หืม ปล่อยให้ครูเขาจัดการเองนะ รู้เปล่า คราวหน้าทำอีกไหมครับ
นี่คือสัญญาที่มา